สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการ ONE ลุมพินี SPECIAL เราจะนำเอาภาพการชกของศึก ONE ลุมพินีคู่ที่ดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจย้อนกลับมาให้ชมกันอีกครั้ง โดยสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างบราซิลเอกเมืองนนท์พบกับซูฟิอานเม็ดดูบีและเพชรลำพูนหมวดดับลำปางพบกับอายัดอันบัตและปิดท้ายด้วยเต็งหนึ่งแฟร์เท็กซ์พบกับทุนมินอ่องเดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อในช่วงหน้ากับ ONE ลุมพินี SPECIAL ครับ กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับ ONE ลุมพินี SPECIAL ไปดูคู่นี้กันครับมวยไทย130 ปอนด์บราซิลเอกเมืองนนท์พบกับซูฟิอานเม็ดดูบี
โอ้โหดูครับ โอ้แกลุยก่อนเลยครับเมดูบี โอ้ดูดันนะครับดูการออกหมัดครับฉะนั้นประมาทไม่ได้นะครับบราซิล คือความเป็นมวยประสบการณ์นี่มีมากกว่าอยู่แล้วครับแต่ว่า ดูครับบิดล้มลงไป
ดูแล้วจะไม่ชอบเข่าครับจังหวะการคีบของบราซิลเพียงแต่ว่าสร้างจังหวะตีเข่าไม่ได้ ทีมสายไปก่อนนะครับมีหมัดหน้าครับบราซิลครับ โอ้โหสายหน้าสวยนะครับ สายหน้าอีกแล้วนะครับแต่ว่าเมดูบีพยายามจะบวกซ้ายนะครับ หมัดขวาหมัดซ้ายไม่โดนครับเวียงไปเวียงมาทีมสายสับศอกขวาได้ครับเมดูบี
เน้นหมัดครับดูจาก อาวุธแล้วนี่เน้นไปที่หมัดครับอาวุธอย่างอื่นค่อนข้างที่จะน้อยครับ
แต่ว่าจังหวะการออกมีสเปซสบาไปเล็กน้อยนะครับ เตะพับในครับบราซิล บวกกันครับนี่ครับ จังหวะเสียหลักของบราซิลครับ
ลอยหน้าลอยตามไม่ได้เหมือนกันนะครับ ดูต่อยได้มีน้ำหนักเลยครับหมัดของเมดูบีครับแล้วเน้นหมัดโดยเฉพาะครับดูครับ บราซิลก็รอบวกครับตัดลำตัว เอาดูครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่ โอ้ได้ลุ้นครับเจอศอกดักครับ
ต้องดักต้องมีลูกดักมั่งนะครับดูแกต่อยหมัดน่ากลัวเลยนะครับคือโชคดีของบราซิลที่ยังไม่โดนนะครับ เอาละครับ จิ้มซ้ายเอาไว้ครับ หมัดขวาซ้ายแทงเข่าซ้ายได้ครับเมดูบี โอ้แต่ว่าอึดถึกทนมากครับเมดูบีครับ โอ้เตะดักเตะซ้ายเอาไว้เตะซ้ายครับ แล้วหมัดโดนเอาเสียหลักไปเหมือนกันนะครับเอาขาเป็นอะไรเอ่ยครับขาขวานะครับ ดูครับบราซิลเอกเมืองนนท์ครับก็ถือว่าเป็นวินาทีทองแต่ว่าดูขาปัดนะครับทางด้านของเมดูบีแต่ว่ายังพยายามบวกหมัดสวนอยู่โดนขวาครับทางด้านของบราซิล
น่าจะมีแผลแตกแล้วนะครับเมดูบีเจอศอกของบราซิลเข้าไป บราซิลนี่ลืมเตะหรือเปล่าครับ ลืมเตะหรือเปล่าครับพยายามบวกหมัดบวกศอกอ้าว นี่ครับเมดูบีก็ชอบอยู่แล้วครับชอบบวกอยู่แล้วครับอ้าวโดนเหมือนกันครับบราซิล โอ้โหนี่แค่ยกแรกนะครับใส่กันขนาดนี้ครับเอาพละกำลังจะเหลือเยอะขนาดไหนครับ
ดูฮะผู้เลงแกก็ยังเดินไม่หยุดนะครับเมดูบีครับหมัดขวาหมัดซ้ายขวาครับ เนี่ยครับโอ้ไม่บราซิลนี่ลืมไปหรือเปล่าครับว่าคู่ต่อสู้เจ็บขาแล้ว ก้มลงไปเกือบโดนแทงเข่าจิ้มขวาครับเนี่ยครับออกอาวุธไม่หยุดโดนขวาครับคนเตี้ยไปเหมือนกันนะครับเมดูบี
นะดูครับบราซิลจะเติมได้ไหมครับโอ้แต่ว่าลุกขึ้นมาลุยต่อครับมีย่อไปนิดนึงแล้วลุยต่อครับ
โอ้หัวจิตหัวใจครับ หัวจิตหัวใจทำด้วยอะไรนะครับเอาฮุกซ้ายเอาไว้ถีบซ้ายครับทางด้านของบราซิลครับถีบซ้ายครับ โอ้นี่ขาขวาของเม็ดดูบีนี่มีอาการนะครับเนี่ยครับ คือขาขวานี่มีปัญหาชัดเจนเลยนะครับ
โอ้แต่ เอาละครับนี่ฮะอ้าวเนี่ยมีเหวี่ยงกลับหลังเหมือนกันครับ เจอกระแทกยับ
บราซิลไม่เล่นงานครับไม่เล่นงานครับโอ้โห เนี่ยครับคือใช้ซ้ายหน้านี่ค้ำเอาไว้พอจะใช้ซ้ายหน้าเตะนี่เขาเสียหลักล้มไปเองเลย
โอ้ดูเดือดครับยกแรกครับ
โชคดีครับไม่โดนคางครับโดนยอดอก งัดศอกซ้ายดักเอาไว้ครับหมัดขวานี่ไม่โดนนะครับ เตะซ้ายครับ เนี่ยครับขาขวามีปัญหาเลยนะฮะเมดูบีครับ พอลุกขึ้นมาก็แกก็เหมือน
เอาละครับยก2ครับมาดูว่ายกนี้แผนของทั้งคู่นี่ปรับเปลี่ยนไปขนาดไหนครับ แหมเสียหลักเหมือนกันครับจังหวะนี้ ยังไงครับขาเหมือนจะยืนไม่อยู่ครับ
ขาก็ยังมีปัญหาอยู่ครับเนี่ยครับ เอาละครับเนี่ยขามีปัญหาจริงๆครับเมดูบีครับ ลุกขึ้นมาครับ
โอ้ก็ต้องนับแหละครับแบบนี้ฮะ โอ
ย่อลง้ไปครับขามีปัญหาครับโอ้เดียแพ้ภัยตัวเองหรือเปล่าครับ
น่าจะไม่ไหวแล้วแบบนี้ไหวไหมฮะ
เนี่ยครับ โอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวครับโอ้
ไม่ไหวครับ
เสียดายครับเจ้าตัวก็แสดงออกเลยนะครับว่าเสียดายจริงๆครับ
คือมีอาการตั้งแต่ยกแรกแล้วนะ
ใช่ครับเพียงแต่ว่าปัญหาคือเหมือนบราซิลเนี่ยไม่ได้ไปเน้นขานะ ไปแลกหมัด
ไม่แน่ใจว่าเจ็บตรงไหนจังหวะไหนนะครับ เพราะว่าบราซิลก็ไม่ได้ค่อยได้เตะขานะ
เขาขาพลิกไปเองครับ
น่าจะประมาณนั้นนะ
จะมาเดินเข้ามาต่อยแล้วขาพลิกไปเองนะครับมีย่อไปช่วงหนึ่งแล้วขึ้นมาแล้วก็ขาก็มีปัญหาเลย
ครับ
คู่ต่อมาเป็นการพบกันระหว่างเพชรลำพูนหมวดดับลำปางพบกับอายัดอันบัตร ทางอายัดอันบัตรนะครับหรือกับเพชรลำพูนหมวดดับลำปางครับเจ้าตัวนี่ชอบ เป็นหมวดมากกว่า
ชอบ เอาตำแหน่งเดิมไปก่อน
ทุกคนจะติดคำว่าหมวดดับลำปางไปแล้ว
ใช่ครับ ติดตามครับอายัดอันบัตรนี่ล่าสุดเขาเอาชนะน็อกเหนือเพชรที่เด็ด99นะครับ ขึ้นชื่อว่ามาจากทีมเมดิซาตูนี่ คือ ต้องมีของอะครับไม่ธรรมดาครับ
อันตรายทุกคนครับ ถีบซ้ายคืนนะครับ เนี่ยทางด้านของเพชรลำพูนได้ขึ้นชกต่อเนื่องก็วิชาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ
ก็ถือว่า2ไฟหลังนี่โชว์สวยทั้งคู่ครับ วันนี้ต้องมาพิสูจน์กันแข้งซ้ายครับเพชรลำพูน
ดีครับ เริ่มเป็นแล้วนะครับ กรรมการมองว่าเป็นจังหวะเสียหลักโชคดีเหลือเกินนะครับ พยายามจะเตะขวาครับอันบัตร หมัด1 2 3แล้วเตะซ้ายตามครับ ฮุกซ้ายครับโอ้โหจังหวะออกหมัดน่ากลัวเลยนะครับอันบัตร
โอ้ดูครับหลวมไม่ได้นะครับเพชรลำพูน ขยับเดินเหมือนกันครับ ดูฮะแข้งซ้ายยังไม่ได้ออกฮะ โอ้ย
โอ้โห
นี่ครับแข้งเดียวครับ
หงายท้องปางงางเลยครับ
โอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับแข้งเดียวจอดครับ
โอ้โหจังหวะชีวิตจริงๆครับเพชรลำพูนครับ โอ้นี่คือจะก้มไปพอดีแล้วก็เขาก็ช้อนรับด้วยแข้งครับ โอ้โห
แข้งเดียวแบบ ไม่ต้องมีเติมครับ
ครับ
โอ้หลับครับทางด้านเพชรลำพูน กำลังจะบอกว่าแข้งซ้ายวันนี้ยังไม่ค่อยได้เตะเลยนะครับเจอหวดก้านคอหลับซะก่อนครับเนี่ยฮะจังหวะก็ย่อลงไป นิดนึงด้วยครับ นี่ฮะโอ้โหมันก็พอจอดเหลือเกินครับเต็มแข้งครับปาก เข้าให้ครับ โอ้โหจังหวะกาดตกพอดีเลยครับเต็มคอครับ
โอ้โห จังหวะชีวิตครับคุณผู้ชมครับหงายท้องปางงางไปเลยครับ
จบยกแรกอีกหนึ่งคู่ครับ
Your winner, by way of knockout, Ayat Albada.
อายัดอันบดออายัดอันบัตรครับ สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับกับ ONE ลุมพินี SPECIAL คู่เอกของรายการนะครับเป็นการแข่งขันมวยไทย 165 ปอนด์เต็งหนึ่งแฟร์เท็กซ์พบกับทุนมินอ่อง
เอาละครับมาดูว่าไฟแรกที่ลดลงมาต่อยเวท 165 ปอนด์ของเต็งหนึ่งครับ จะทำได้ดีขนาดไหนครับอาวุธยังจะหนักเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า ซ้ายเจอซ้ายครับ
เสียงเชียร์ชาวไทยในเวทีลุมพินีกับ ชาวเมียนมานี้ไม่รู้เสียงไหนดังกว่ากันล่ะครับ นี่ครับน่าจะเมียนมามากกว่าครับ
โอ้เขาเชียร์มันมากนะกองเชียร์ชาวเมียนมา
ก็ชาตินิยมสูงมากครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการต่อสู้ไทยกับเมียนมา ก็ไม่ยอมกันอยู่แล้วนะครับ ตามประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาครับ แต่ตอนนี้มันเป็นกีฬาสากลไปแล้วนะครับมวยไทย ซ้ายกับซ้ายนะครับคุณผู้ชม โอ้โห แม่กับปั้นซ้ายก็ออกได้น่ากลัวนะครับเต็งหนึ่งเองก็จะประมาทไม่ได้
ครับ เต็งหนึ่งนี่คือเป็นประเภทกล้าบวกกล้าแลกครับแต่บางทีระบบป้องกันตัวก็ไม่ค่อยดี ฉะนั้นก็ต้องระวังครับ จังหวะนี้ เสียหลักครับ ไม่ว่าอะไรครับกรรมการ ต่อยซ้ายครับ บวกสู้ครับกลัวที่ไหนนะครับทุนมินอองกลัวที่ไหนล่ะครับมาสิมาสิใครโดนใครครับโอ้แต่ว่าเลือดสาดแล้วครับโอ้โห
โอ้โห เลือดพุ่งดีมากครับ
โอ้โหเอาละครับแบบนี้
ต่อยซ้ายลำตัวครับ บวกหมัดคืนนะครับทางด้านของทุนมินอองหมัดซ้ายครับเอาบวกขวาซ้ายขวาพยายามจะเสี่ยงศอกครับเอาสับศอกครับ แล้วก็ทุนมินอองนี้รวมหมัดครับ โอ้โหมาเป็นปืนกลเลยครับ
เอาละแบบนี้ก็ ต้
น่าจะ
องเบรกก่อนครับ
ต้องเบรกก่อนฮะ
พาไปให้แพทย์สนามดูแผลก่อนครับเพราะว่าเลือดมันพุ่งออกเยอะมากครับ โอ้โห
คือ
ศอก
เต็งหนึ่งไม่กล้าเจ็บศอกเลยนะครับ
เดี๋ยวดูครับว่า ยังไงครับต้องเช็คให้ละเอียดครับ
น่าจะชกได้ชกได้ครับชกได้ นะ เดือดกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ จะไปจบตรงไหนครับคู่นี้ครับหาคำตอบครับ เมื่อสักครู่นี้มุทะลุกันไปหน่อยทั้งคู่เลยครับ
ก็ต่างฝ่ายต่างโดนครับเต็งหนึ่งเองก็โดนนะฮะ แต่ว่า คุณมินองเลือด ท่วมครับ ผ่อนเกียร์ไปนิดนึงแล้วก็หาจังหวะลุยต่อครับ
มวยใหญ่ๆแบบนี้นี่ก็บางทีนี่ทีเดียวอาจจะรู้เรื่องครับเตะซ้ายครับทางด้านของเต็งหนึ่งครับ บวกหมัดมาก็หมัดคืนสับศอกซ้ายครับทางด้านของเต็งหนึ่งครับ
ก็พยายามจะเปิดแผลครับแต่ไม่รู้แผลอยู่ตรงไหนนะ นิ้วจิ้มตาครับ
ก็พยายามจะบอกลิกิชิวแล้วครับ เอาละครับสู้กันต่อครับ จังหวะโอ้ออกมาน่ากลัวครับทูมินอองครับนี่ครับบวกซ้ายครับ เอาแล้วมาบวกคืนโอ้หมัดของเต็งหนึ่งไม่ค่อยจะโดนครับโดนของทูมินอองครับเอาโดนซ้ายบ้างครับ
โอ้โห
ของมันโดนกันได้ครับ
ไฟแลบครับดูครับเลือดนี่เต็มหน้าไปหมดแล้วครับไหลเข้าตาด้วยครับคุณมินอง แล้วครับเต็งหนึ่ง ขยับครับหาจังหวะนี่ฮะพอเร่งๆก็มีผ่อนเกมบ้างเหมือนกันครับทั้งคู่ช่วงปลายยกที่1ครับ
ขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปครับมาผ่อนกันหน่อยครับประสานแข้งครับ ขยับไป เตะสายไม่ถึงครับ
น่าจะฝากไว้ก่อนครับยกแรกเดี๋ยวมาลุยต่อยกหน้าครับเพราะว่าอย่างที่เห็นเลยครับเลือดมันก็น่าจะทำให้เจ้าตัวกังวลไม่น้อยครับคุณมินอง
ก็เปิดหน้าเปิดตาไปหมดแล้วครับ โอ้แต่จังหวะบวกหมัดกันนี่มัน 50-50 นะครับคือใครจะโดนของใครเท่านั้นเองครับดูจังหวะนี้ครับ ศอกซ้ายครับของเต็งหนึ่ง เนี่ยครับน่าจะเป็นศอกนี้หรือเปล่าครับฟันเฉือนๆนี่ แล้วมาแลกหมัดกันครับ โดนเหมือนกันนะครับทางด้านของเต็งหนึ่งครับแต่ว่าจังหวะนี้นี่หลวมไปนิดนึงครับทูมินอง
เอาละครับมันก็ยังไม่แน่ไม่นอนครับเพราะเต็งหนึ่งเองก็โดนครับไม่ใช่ไม่โดนแล้วโดนเยอะด้วยนะฮะแต่ยังไม่มีอาการให้เห็นเท่านั้นเอง ในขณะที่ทุนมินองก็มีตำหนิครับตรงแผลแตกครับแล้วเลือดมัน ไหลออกเยอะครับ นี่ฮะยกนี้ก็เลยต้องคิดหนักแล้วก็ลุยต่อครับ พยายามฟันศอกครับศอกมาศอกคืนเสียบเข่าครับ โอ้โหเต็งหนึ่งเองก็ คือชอบแลกอยู่แล้วนะครับ
คือศอกของเต็งหนึ่งก็ทำงานได้ผลมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับ เอาละครับเตะขาไปครับทูมินอง ถีบขวาครับ แข้งซ้ายแล้วบวกหมัดทันทีเหมือนกันครับนี่เปิดซี่โครงรับเพื่อบวกหมัดเลยนะครับตัดขวาลำตัวโดนลำตัวแล้วแทงเข้าหน้าครับตามด้วยหมัดซ้ายครับแต่ว่าทูมินองก็พยายามบวกคืน
โอ้โห คือทั้งที่ตัวเองย่อมีอาการแต่ว่ายังกัดฟันบวกครับดูสิฮะโอ้โหหัวจิตหัวใจเด็กคนนี้ 100% จริงๆครับนี่แค่19 ปีนะครับ
สู้ดีมากครับ
โอ้โห แล้วครับแต่ว่าเต็งหนึ่งถือว่าอาวุธหนักแรงกว่านะครับเพราะว่าเห็นอาการของคุณมินองออกเยอะกว่าครับ
ขยับเข้ามาครับทูมินอง ก็มีผ่อนหนักผ่อนเบาหน่อยนะครับ พยายามเตะขาไม่ถึงครับ
คุณมินองเองก็ต้องเร่งเกมครับ
ก็ถือว่าวันนี้เข้ามาสู้กับเต็งหนึ่งได้แบบดีมากๆนะครับ เข้ามวยนี่หลวมไปนิดนึงครับเต็งหนึ่งครับแข้งขวาวืดครับโอ้ยแล้วมาโดนหมัดครับโดนซ้ายเหมือนกันครับสับศอกซ้ายครับ
โอ้
โอ้โหแต่ว่าต้องยอมรับเลยนะครับ
โห
นักมวยจากพม่าแต่ละคนนี่โอ้โหทนมากครับ
ทนมาก โดนหนักๆทั้งนั้นแหละครับดูฮะ คือจังหวะผ่อนก็ผ่อนแต่พอเร่งนี่โอ้โหน่ากลัวทั้งคู่ฮะ นี่ฮะ
หมัดซ้ายมาครับ แล้วก็ทิ้งไปแบบนี้นี่โอ้ยโชคดีที่ยังไม่โดนเต็มๆครับเต็งหนึ่งครับ ไม่รู้เลือดใครเป็นเลือดใครนะครับน่าจะเป็นเลือดทุนมินอ่องเนี่ยครับ
ก็เปิดไป ที่ตัวเต็งหนึ่งด้วยครับนี่ฮะรอบวกศอกครับ ดูฮะผ่อนเกมไปนิดนึงแล้วเดินต่อครับคุณมินออง เบี่ยงเข้าไป
หมัดไม่ถึงนะครับ เนี่ยครับแกจะเบี่ยงมาก็หลวมไปนิดนึงครับเจอศอกครับ
ยังไงครับ
น่าจะให้คุณหมอดูอีกทีหนึ่งครับ
เช็คแผลเป็นรอบที่สองครับ
ดูแล้วรอบ
คือเราก็ไม่เห็นนะว่าแผลอยู่ตรงไหนนะน่าจะ
แล้วก็อยู่ตีนผมเนี่ยครับคือรอบนี้อาจจะไม่คึกเหมือนรอบแรกนะครับ
ถือว่ามีมากกว่าหนึ่งแผลหรือเปล่า น่าจะไหวนะ
ไหวครับคือคุณหมอไม่ได้แตกเองครับ
เอาละครับ
คือประเมินจากแผลแล้วล่ะครับ
ประเมิน ละเช็คอย่างละเอียด <laughs> เช็คความปลอดภัยสู้ต่อครับ แข้งซ้ายนี่ฮะจังหวะเต็งหนึ่งเองก็เปิดหน้าเปิดตา
โดนศอกครับเต็งหนึ่งครับแต่ว่ารูดลงไปครับทางด้านของทุนมินอองครับ
เสียหลักครับ
เนี่ยเจ้าตัวก็เริ่มภาวะพะวงนะครับหันมองทีมงานบ่อยแล้วโอ้โหแข้งนี้ไม่ถึงครับ หมัดซ้ายครับนี่ครับทิ้งสุดไหลใส่สุดแรงครับแล้วก็แข้งขามันกระปกกระเปี้ยไปครับ
หลักไม่ค่อยดีครับ
ก็เป็นเรื่องของประสบการณ์ด้วยครับไปต่อครับทุนมินอองครับแต่ว่าหัวใจดี1,000,000%ครับ
ก็
ขยับไปครับ
ดูช้าลงไปครับหมดยกที่2ครับต้นยกก็เร่งเยอะครับแล้วก็มีแผลแตกด้วยครับ
ใช่
เดี๋ยวไปดูจังหวะที่นี่ฮะมีจังหวะโดนหมัดแล้วย่อไปเหมือนกันครับอาการออกครับตุนมินออง แต่ก็กัดฟันบวกครับโอ้ต้องชื่นชมเลยนะครับหัวจิตหัวใจเด็กคนนี้ นี่ฮะจังหวะเต็งหนึ่งดักฟันจน เลือดนี่ กระเด็นกระดอนครับดูนะ
โอ้โหสองนี้ไม่โดนครับแต่ว่าเต็งหนึ่งโดนหมัดนะครับ แล้วมารัวกันโอ้โหโดนกระปั้นซ้ายครับ
ตอนนี้นี่เลือดกระเด็นไป ทั้งเวทีครับเปิดหน้าแรกเลยครับ ฉะนั้นก็มีโอกาสโดนของทุนมินออง ทุนมินอองก็มีโอกาสโดนของเต็งหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ซ้ายครับทุนมินอองซ้ายอีกทีเต็งหนึ่งบวกศอกครับศอกอีกทีครับกอดเอาไว้ครับทุนมินออง อยู่ที่ทุนมินอองครับว่าจะ เร่งได้ขนาดไหนครับยกสุดท้าย
ขยับเดินไปครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
ดูครับ ดูว่าเรี่ยวแรงเหลือเยอะขนาดไหนเตะซ้ายมันก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่ เบียดเข้าไปครับเบียดเข้าไป พยายามต่อยซ้ายมันก็ ไม่ชัดครับ
คือทิ้ง
พยายามเดินต่อครับต้องลุยต่อครับช้าไม่ได้ครับทางด้านคุณมินออง คือถ้าช้าก็ทำให้เต็งหนึ่งนี่ ชกง่ายครับ นี่ฮะรอบวกอยู่แล้วครับเต็งหนึ่ง เบียดเข้าไปครับคุณมินอองเบียดเข้าไปค้ำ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 แล้วยังไงต่อยซ้าย ซ้ายไม่โดนครับเจอเข่าครับ นี่ฮะกดเอาไว้ครับเต็งหนึ่ง โอ้ ยังพอมีเวลานะครับ นาทีกว่าครับเกี่ยวแล้วต่อยซ้ายครับ เอ้าจังหวะนี้ เสียหลักครับทางด้านเต็งหนึ่งเอาโดนหมัดอีกชุดหนึ่งครับต้องกอดเอาไว้ครับนี่ฮะโอ้โหดูฮะมาอีกแล้วครับทางด้านทุนมินอองลุยแหลกลุยแหลกครับเสียงเชียร์ดังขนาดนี้ยอมได้ยังไงครับ
โอ้โห โอ้พายุหมัดชุดนี้นี่ทำได้ดีเลยนะครับทุนมินอองครับ
โอ้โห
เอาละครับ ไปต่อครับถอยปูเลงปูเลงเลยนะครับตอนนี้เนี่ยครับโอ้โหพลังแกเยอะมากนะครับ โอ
แกสู้มากครับสู้จริงๆครับกดคอไว้
้ ครับและที่สำคัญนี่ท่าทรหดนี่เป็นเลิศเลยครับ
โอ้โหเอาละครับ
โอ้โหนี่พยายามชี้บอกนะครับนาทีเดียวนาทีเดียวครับ อ้าวพยายามบวกหมัดคืนครับทางด้านของเต็งหนึ่งครับ เดินต่อครับทุนมินอองครับแบกหมัดบวกครับข้ามแม่น้ำสารวินมาแล้วมีอีกไหม ไปต่อครับทุนมินออง
ตอนนี้นี่คือยิ่งออกมาถอยก็ยิ่งทำให้คุณมินอองมีโอกาสได้มากขึ้นแทงเข่าครับ
โอ้โหนี่ถือว่าได้ค้ำต่อยเลยครับทุนมินอองครับ
โอ้ยจะ นี่ครับ
เอาละครับอาการไม่ค่อยดีเลยนะครับในยกนี้ครับโอ้โหเอาหมัดซ้ายครับ โชคดีครับที่ทิ้งมาได้ทีเดียวครับ
แม่จะว่าไปแล้วยกนี้คุณมินอองก็ ทำได้ดีนะครับ ตอนนี้เต็งหนึ่งจะไปรับอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับต้องโต้ครับช่วงปลายยกสุดท้าย
ไปต่อครับเตะซ้ายสูงครับ หมัดครับบวกหมัดคืนครับเต็งหนึ่งครับพยายามจะกอดเอาไว้ครับ
เอาละครับช่วงโค้งสุดท้ายแล้วครับ จะมีอีกไหมครับลุยต่อครับคุณมินอองลุยจนวินาทีสุดท้ายจริงๆครับ
เรี่ยวแรงพละกำลังท่าทรหดครับโอ้โห
หมดยกสุดท้ายครับสุดมันจริงๆครับไม่ผิดหวังครับสำหรับคู่เอกประจำสัปดาห์นี้ครับ
ทุนมินอองจากเมียนมานี่ชกได้ดีเกินคาดมากๆนะครับ
ใช่ครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลุ้นผลกันดีกว่าครับเชื่อว่า แม่ คือมันต้องลุ้นนะครับเพราะรูปเกม ยกสุดท้ายในทุนมินอองก็ถือว่าทำได้ดีครับ
ก็เป็นเต็งหนึ่งครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์กับวันลุมพินี SPECIAL คืนนี้ขอบพระคุณแฟนมวยแฟนกีฬาทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ